พี่เอลซ่า
อยู่
มาเรียนยกกำลังด้วยกันไหม มาเรียนด้วยกันนี่มา
อย่าเพิ่งเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวโทรกลับไป
ทำไมทุกคนคิดว่ามันยาก มาเรียนด้วยกันดีกว่ามันไม่ยากหรอกนะ
กูทำงานอยู่แป๊บนึงแค่นี้โทรไปหาเขาเอง
เลขยกกำลังเป็นเรื่องที่ง่ายได้ ในบทนิยาม ก็มีให้เธออ่านนั่นไง มาเรียนยกกำลังด้วยกันไหม ถ้าไม่เรียนเธอจะติดศูนย์ได้นะ
เรียนด้วยก็ได้
งั้นเริ่มเลย
A กำลัง m และ a กำลัง m ตามนิยาม
มันเรียกว่า
เลขยกกำลัง
เลขยกกำลัง
มาเรียนยกกำลังด้วยกันไหม หรือไม่ฟังด้วยกันนี่มา สงสัยเธอคงจะงงนานแล้วสิท่าดูเหมือนฉันเริ่มเข้าใจแล้วว่า ยกกำลังคืออะไร
สู้ต่อไปทุกคน
เปิดไฟในห้องว่างเปล่า นั่งเปิดชีทขึ้นมา ท่องจำและทำความเข้าใจ
ไม่ทันแล้ว เวลาสอบมันใกล้ขึ้นทุกที
เธอต้องทำได้ มั่นใจสิ
ใช่ พวกเราต้องสู้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
A กำลัง m เท่ากับกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m แจกแจงคูณเลขชี้กำลังได้ มาท่องดีกว่า มันคือสมบัติข้อ4ไง สมบัติข้อ5นั้นง่ายได้ สมบัติก็บอก แจกแจงหาเลขชี้กำลังได้ มาเรียนเลขยกกำลังด้วยกันไหม ไม่เรียนอาจจะติดศูนย์ก็ยังได้ งั้นต่อเลย สมบัติข้อที่7กับเศษเป็นส่วน เมื่อเลขชี้กำลังติดลบ เรามาเริ่มกันเลยดีไหม สมบัติข้อที่8งั้น เริ่มเลย เรามาเริ่มข้อ8กันเลยไหม a กำลัง0เท่ากับ1อยากรู้สมบัติข้อสุดท้ายแล้วสิท่าดูเหมือนสมบัติข้อ9จะง่ายกว่าข้ออื่นทั้งหลายสู้ๆต่อไปนะทุกคน1กำลังอะไรก็ได้1หนังเปิดชีขึ้นมาท่องสมบัติทั้งหมดเพื่อความเข้าใจ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักสู้ๆนะทุกคน